โอเค Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ก็ขออภัยนะคะ คลิปแรกก็มีหนูตัสนีมส่งข้อความมาบอกว่าก็คลิปไม่ได้ยินค่ะ <laughs> ค่ะก็เลยอ๋อโอเคโอเค พอดีตอนที่กดส่งให้นักเรียนก็ไม่ได้เช็คอ่ะนักเรียนเพราะว่าคือรีบกดไปไม่ได้เช็คก่อนว่าอ้าววิดีโอไม่ได้ยินเนาะก็ขอมาอัพนักเรียนนะอ่ะโอเคก็อันนี้ก็เป็นเป็นแนวแล้วกันเนาะเป็นแนวข้อสอบอะไรอย่างงี้ คือมันมีว่าในบทของคุลาฟะอรอชิดีเนี่ยก็คืออยากจะสรุปเลยแล้วก็สรุปไปในช่วงสมัยของคุลาฟะอรอชิดีและก็สมัยของอุมัยยะห์เนาะสอง สองสมัยสองสมัยนี้นะอ่าว่าเป็นยังไงว่าอ่ะในสมัยของคุลาฟะอรอชิดีนเนี่ยมีกษัตริย์ที่ปกครองทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่คนนี่สี่คนนี้นะคะก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันอย่างอุสมานเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเสียสละอะไรเงี้ยส่วนอุมัรเนี่ยอุมัรเนี่ยยังไงเป็นคนที่ไม่ถือตัวเนาะอ่าปกครองด้วยการที่แบบเข้ากับประชาชนได้ง่ายประมาณนี้อืมต่อไปก็อบูบากากับอาลีก็ก็จะประมาณแบบจะมีใน character ของเขาซึ่งเราก็ได้เรียนกันแล้วเนาะก่อนหน้านี้แล้วเสร็จทีเนี้ยในการปกครองของแผนที่ต่ออันนี้ก็คือแผนที่ตะวันออกกลางโดยเฉพาะอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของตะวันออกกลางเนาะอ่ะประเทศที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ของการปกครองในสมัยนี้นะคะก็คือของคุลาฟะอรอชิดีนก็คือสี่กษัตริย์สี่คนเนี่ยกษัตริย์สี่คนเนี่ยก็คือปกครองในโซนนี้เท่านั้นนะอ่าแล้วก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยมาอีกเนาะอ่าประมาณนี้ซึ่งอาจจะเล่าเกี่ยวกับรูปแบบการปกครองของอบูบากาอาซิดดิกว่าเป็นยังไงประมาณนี้แล้วก็รูปแบบการปกครองของอุมาร์ว่าเป็นยังไงเสียชีวิตที่ไหนแล้วก็รูปแบบการปกครองของอุสมานเป็นยังไงเนาะอ่าแล้วก็สุดท้ายอาลีอืมอาลีว่าเป็นยังไงประมาณนี้ก็คือให้พวกเราไปอ่านเพิ่มเติมได้อ่ะแล้วในส่วนของรูปแบบการปกครองเนี่ยก็จะมีข้อคิดหรือว่าผลเขาเรียกว่ายังไงอะการปกครองในสมัยของคุลาฟะอรอชิดีนเนี่ยก็มีอยู่สี่อ่าของทั้งสี่เนี่ยก็คือจะมีข้อดีหรือว่าข้อคิดเนาะว่าเขาได้ปกครองอะไรยังไงก็ตามนี้เนาะมีหกข้อจริงๆมีเยอะแต่ว่าหลักๆที่เห็นได้ชัดเจนนะตอนนั้นก็คือมีหกข้อนี้นะคะนักเรียน ต่อไปเมื่อสมัยของสี่คนคอลิฟะห์ทั้งสี่เนี่ยได้เสียชีวิตลงก็จะมีสมัยของอุมัยยะห์เข้ามาปกครองแทนเนาะอ่าของอุมัยยะห์เข้ามาปกปกครองแทนยังไง ก็คือในจุดเด่นของของยุคนี้นักเรียนอืมจุดเด่นของยุคนี้ก็จะมีความอืมคล้ายๆแหละคล้ายๆการปกครองก็คือยังปกครองต่อไปแต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือจะมีการขยายหรือว่าแผ่อาณาเขตกว้างขึ้นอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นรูปแผนที่ของทั้งสองสมัยก็คือสมัยของคุลาฟะอารอชิดีนและสมัยอุมัยยะห์เนาะว่าจะมาอ่าเปรียบเทียบข้อแตกต่างหรือว่าความแตกต่างในการปกครองในสมัยนั้นว่ามีความแตกต่างในด้านใดบ้างอย่างเช่นหนึ่งก็คือในด้านของอ่าการแผ่ขยายของพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะอ่ะอันนี้ก็คือการปกครองของสมัยอ่าคุลาฟะอารอชิดีนเนี่ยจะครอบคลุมแค่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะครอบคลุมในพื้นที่ของเอเชียซะส่วนใหญ่ประมาณนี้เอเชียซะส่วนใหญ่เนาะอืมเอเชียซะส่วนใหญ่แต่ก็ยังมีในโซนของยุโรปเข้ามาติดนึงอ่าเข้ามาติดนึงเนาะในส่วนของโซนยุโรปเข้ามาก็คือในของประเทศตุรกีนี่แหละแล้วก็แอฟริกาก็คือประเทศอียิปต์ประเทศหนึ่งก็กินไปนิดนึงในในในทวีปข้างๆอ่ะเนาะเพราะว่าในทวีปเอเชียเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับแอฟริกาและยุโรปประมาณนี้แต่ต่อมาต่อมาพอเข้าสู่สมัยของอุมัยยะห์นักเรียนเรามาดูข้อแตกต่างข้อแตกต่างก็คือเนาะก็จะมีพื้นที่การปกครองที่กว้างขึ้นกว้างยังไงอ่าอันนี้ก็ก็จะวงอ่าอันนี้ก็คือที่กะวงเนี่ยก็คือพื้นที่การปกครองของอ่าคุลาฟะอารอชิดีนนะแล้วอ่าก็จะวงหลังจากนี้ก็คือการแผ่อำนาจหรือว่าการขยายพื้นที่หรือว่าอาณาเขตของการปกครองในสมัยของอุมัยยะห์ว่าเขาได้มีการแผ่ขยายอ่ามากขึ้นหรือว่าน้อยลงอะอย่างเช่นในทวีปเอเชียเนี่ยอ่าเขาก็ได้ขยายออกไปอีกเอาก็คือกินไปทั่วยุโรปเลยแล้วก็ยุโรปอ่ากินไปทั่วเอเชียแล้วก็ยุโรปด้วยอ่าและและแอฟริกาคือกินไปหมดเลยนักเรียนและในโซนของแอฟริกาตรงนี้อืมสรุปว่ากว้างขึ้นเนาะแผ่ขยายอาณาเขตได้กว้างขึ้นนี่แผ่ได้กว้างขึ้น ถ้าถ้ากว้างขึ้นอ่ะมันเป็นสัญญาณที่ดีที่ว่าศาสนาอิสลามของเราอ่ะก็คือมีการแผ่แผ่มีการแผ่ออกมา มีอาณาเขตที่กว้างขึ้นประมาณนี้นักเรียนอืมดังนั้นอันนี้ก็คือจุดเด่นอ่าจุดเด่นของสมัยอุมัยยะห์ว่ามีการแผ่อำนาจหรือว่ากระจายการปกครอง อ่าในในพื้นที่ที่กว้างขึ้นประมาณนี้อืม ต่อมาต่อมาพอในสมัยของอุมัยยะห์เนี่ยมีการปกครองกันเกิดขึ้นใช่ไหมนักเรียนก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสถานศึกษาว่าเออในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียนที่ไหนบ้างประมาณนั้นอ่ะอย่างอันดับแรกก็คือราชวังเป็นวังของกษัตริย์ที่อยู่นี่แหละเนาะเขาใจดีเขาเอ่ออุทิศอืมโซนหนึ่งอ่าเอาไว้ให้มีการศึกษาเข้ามาเพราะว่าเขาอะอยากฟื้นฟูความรู้ของศาสนาอิสลามของเราให้ยังอยู่ในชนรุ่นชุนรุ่นเดียวกันว่ารุ่นหลังหรือว่ารุ่นเราอ่าที่ได้ศึกษาเล่าเรียนศาสนาจนถึงทุกวันนี้ก็มาจากสมัยของอุมัยยะห์นี่แหละอืมต่อมา พอวังรู้สึกว่าอืมน่าจะไม่พอ <laughs> รู้สึกว่าคนแก่ๆเขาเดินมาไม่พอเดินมาไม่ไหวอะนักเรียนเขาก็เลยอ่ะงั้นก็เปลี่ยนเป็นมัสยิดบ้างอะไรอย่างนี้อืมพอให้ให้เรียนในมัสยิดบ้างอ่ะ ก็จะตอบโจทย์ในในส่วนของคนที่มีอายุขึ้นหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่คนมีอายุก็จะไปมัสยิดกันใช่ไหมล่ะเออก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าให้ความรู้ไม่ใช่แค่เจนเดียวไม่ใช่แค่เจเนอเรชันเดียวสำหรับวัยกลางคนว่าเด็กๆอะไรเงี้ยก็จะเอาคนแก่คนชราเข้ามารับความรู้ในส่วนนั้นได้ด้วยประมาณนี้อ่ะต่อไปในส่วนของบ้านผู้รู้อันนี้ก็คือสำหรับคนที่เคารพหรือว่าเลื่อมใสหรือว่าเขาเรียกว่ายังไงอยากได้ความรู้จริงๆอ่ะก็คือคนประเภทนี้แหละก็คือไปหาคุณครูที่บ้านผู้รู้บ้านบ้านผู้รู้ในที่นี้ก็คือบ้านครูนั่นแหละอืมก็คือไปหาเลยประมาณนี้อ่า อันนี้ก็คือได้จริงๆถ้าเกิดว่าไปแล้ว มันมันหมายถึงว่าไปหาจุดจุดนั้นจริงๆอืมต่อไปสุดท้าย สุดท้ายอันนี้ก็ในพื้นที่ทะเลทรายก็มีจุดที่ให้ความรู้เพราะอะไร ในสมัยก่อนเนี่ยใน ภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของการปกครองของอุมัยยะห์เนี่ยส่วนใหญ่นะเขาบอกว่าผู้รู้เนี่ยจะอยู่ในทะเลทรายเพราะอะไรอืมเพราะอะไรนักเรียนเพราะว่าในที่ที่ทุรกันดารถิ่นทุรกันดารอะไรเงี้ยอัลลอฮ์จะให้ฮิดายะห์นักเรียนคนเก่งอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่แบบนี้แหละอืมจริงนักเรียนเพราะว่าเขาไม่มีความเจริญที่ เข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าจิตเนี่ยจะเปลี่ยนไปหมายถึงว่าอะถ้าเป็นเราอะเราเคยอยู่ อืม ถ้าเข้าไปในเมืองเนี่ยเขาก็จะด่าเราว่า เออบ้านนอกบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่พอเข้าไปอยู่ในเมืองเราก็จะลืมเรียนจะไม่เข้าเรียน เพราะว่าหลงอยู่กับแสงสีเสียงประมาณนี้แต่ว่าในสมัยก่อนนะหนึ่งหมอเสียก็ยังไม่ค่อยมีเนาะอ่าดังนั้นผู้รู้ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ในโซนนี้แหละอ่าโซนของทะเลทรายโซนของในพื้นที่ที่ยังไม่มีความเจริญอยู่ตรงนั้น อืม ก็เลยทำให้ อืม อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้ผู้รู้จะมาอยู่ในโซนทะเลทรายซะส่วนใหญ่อ่าดังนั้นคนเราก็เวลาที่จะไปหาความรู้ก็จะเดินไปหาบ้านผู้รู้ที่อยู่ในโซนของทะเลทรายประมาณนี้อ่ะต่อไปมาดูในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมอืม จริงๆทุกคนก็เป็นที่รู้หรือว่าทราบมาก่อนแล้วใช่ไหมว่าจริงๆแล้ว Dome of the Rock นี้ก็คือมัสยิดอัลอักซอหรือว่ามัสยิดกิบลาไตเนาะอ่าก็จริงๆตรงนี้เขาได้กล่าวว่าในมัสยิดเนี้ยตรงโดมเนี้ยนักเรียนสวยมากสวยจริงๆนักเรียนอืมถ้าเกิดว่านักเรียนดู ข้อมูลหรือว่าลิงก์จากอ่า Google Drive ที่กะแชร์ก็จะมีอ่าตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยจะมีลิงก์ของของมัสยิดเนี่ยนักเรียนแล้วเขาก็จะบอกความสวยงามด้านในเนี้ยว่าเป็นยังไงอืมสวยมากก็ สถาปัตย์อันที่สองก็คือคอลิฟะห์สุไลมานเนี่ยก็คือมัสยิดอารอมละอ่าในสมัยก่อนนะนะอืมศาสนาอิสลามของเราอ่ะเป็นที่สักการะหรือว่าบูชาอัลลอฮ์ของเราหรือว่า เป็นที่เคารพอะไรเงี้ยก็คือมัสยิดอ่าเขาตั้งจิตว่าเป็นตรงนั้นเลยและเสร็จทีเนี้ยเวลาอยากจะให้ความสวยงามอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดให้คนเราไปทำอามันอิบาดัตนักเรียนอ่าทำให้มีอิทธิพลที่ว่าอืมกษัตริย์ที่ชื่อว่าสุไลมานเนี่ยสร้างมัสยิดนะเพื่อเพื่ออันงดงามเอาแบบเอาให้สวยไปเลยประมาณเนี้ยอ่าอย่างในรูปภาพเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นภาพสมมุติเนาะนักเรียนอ่าถ้าเราเห็นมัสยิดของเราสวยแบบนี้เราอยากไปทุกวันไหมคะอยากไปค่ะอยากนอนอยากอยู่ตรงนี้เลยไม่อยากกลับบ้านเลยนักเรียนอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมคอลิฟะห์สุไลมานเนี่ยถึงสร้างมัสยิดแห่งลอมละอันงดงามขึ้นก็เลยกลายเป็นแหล่งสถาปัตยกรรมที่อืมน่าจดจำในสมัยนั้นเนาะอ่ะต่อมา กูไซอัมรอหรือว่าปราสาทน้อยแห่งอัมรออ่าปราสาทน้อยอันนี้ภาพสมมุตินะนักเรียนนี่ต้องขอบคุณดิสนีย์แลนด์เนาะขอบคุณดิสนีย์แลนด์ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมอีกอีกอันหนึ่งนะที่สวยงามแล้วก็เป็นที่จดจำแล้วก็ขอขอบคุณ <laughs> ท่านกูซอยอัมรอนะคะเป็นผู้สร้างอ่าเป็นผู้สร้าง หรือปราสาทแห่งอัมรออ่าก็คืออัมรอนี่แหละท่านอัมรอนี่แหละเป็นผู้สร้างอ่าประมาณนั้นก็จะมีปราสาทนู่นนี่นั่นแล้วก็อันนี้ก็คือสรุปเนาะสรุปว่าอ่าในสมัยนั้นก็มีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นอืมโอเคอ่ะต่อมา เสร็จทีนี้พอจบไปในส่วนของอุมัยยะห์อะไรเงี้ยอ่ะก็จะมีของอับบาซียะห์ต่อการปกครองของสมัยอับบาซียะห์ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะการปกครองของสมัยอับบาซียะห์เนี่ยจะมีกษัตริย์ที่ปกครองจริงๆน่ะของอับบาซียะห์ปกครองจริงๆก็คือ สามสิบเจ็ด คนนักเรียน แต่ว่าที่สี่คนที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นที่ยอดนิยมของประชาชน <laughs> น่าจะปกครองได้ดีที่ขึ้นโพลในนี้เนาะอ่าแต่ว่าเอาจริงๆก็คือ สามสิบเจ็ด ท่านเนาะอืมเสร็จทีนี้อ่ะนักเรียนก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของสมัยท่านอับบาซียะห์ของสมัยอับบาซียะห์เนี่ยก็อยากจะมอบหมายงานนักเรียนหนึ่งชิ้นงานสวยๆเนาะก็ให้นักเรียนเนี่ยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับคนใดคนหนึ่งใน สามสิบเจ็ด คนนี้ที่เคยปกครองในสมัยของอับบาซียะห์เนี่ยอ่ามาหนึ่งคนเลือกมาแค่คนเดียวว่าหนูชอบคนไหนอ่ะหนูไปหาข้อมูลสำหรับคนนั้นเลยประมาณนั้นพอหาได้ปุ๊บนักเรียนเราก็มาทำเหมือนกับฟอร์ดใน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 กระดาษหรือว่าในแพดโน้ตในกู๊ดโน้ตของเราเนาะก็เขียนข้อมูลอะไรอย่างงี้สวยๆเนาะอ่าแล้วก็ส่งมาในไฟล์แล้วก็เข้ามาในกลุ่ม พี ไอ ของกะได้โอเคก็สำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรเงี้ยอ่ะขอให้นักเรียนส่งข้อความ direct message มาส่วนตัวกับกะก็ได้เนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ sekalian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.